สวัสดีค่ะ ขณะนี้คุณกำลังฟัง Healthy Box ความรู้เรื่องสุขภาพดีๆ ที่ไม่ได้อยู่แค่ในกล่อง จัดทำโดยนางสาวธวัลรัตน์ เกตุพงษ์พันธุ์ นักศึกษาแพทย์แผนไทยประยุกต์ชั้นปีที่สาม ความดันสูงภัยเงียบที่ต้องระวัง ความดันโลหิตสูงอันตรายถึงชีวิตได้อย่างไร วันนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะค่ะสำหรับความดันโลหิตสูงนะคะ คือภาวะของแรงดันหลอดเลือดแดงสูงเกินกว่าค่าปกตินะคะ โดยทั่วไปแล้วจะไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบทับเก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอด แต่ถ้าความดันโลหิตสูงมากเกินไปนะคะ จะทำให้ผนังของห้องหัวใจหนาตัวมากขึ้น ทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าหัวใจโต และทำให้เกิดหัวใจวายได้ และก็เสียชีวิตได้ เช่นเดียวกันค่ะ และโรคความดันโลหิตสูงนะคะ ก็ยังเป็นสาเหตุหลักของการเกิดเส้นเลือดในสมองแตก เกิดเลือดคั่งในสมอง และอาจเสียชีวิตได้เช่นกันค่ะ เส้นเลือดในสมองแตกนะคะ ก็ยังเป็นผลแทรกซ้อนที่น่ากลัวที่สุด เพราะสามารถเสียชีวิตได้ฉับพลันได้เลยค่ะและยังมีอื่นๆอีกนะคะที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เช่นทำให้ไตเสื่อมเร็วขึ้น หรือถ้าความดันมาทางตาเนี่ยก็อาจจะทำให้ตาบอดได้เลยค่ะสำหรับความดันสูงนะคะ ปกติเนี่ยถ้าไม่ได้สูงมากแบบสูงปรี๊ดเลยนะคะ มันก็จะไม่มีอาการอะไรนะคะ ใช้ชีวิตได้ตามปกติชิวๆเลย จะรู้ก็ต่อเมื่อเราไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้วห้าสัญญาณเตือนโรคความดันสูงมีอะไรบ้าง สำหรับสัญญาณที่หนึ่งนะคะ คือปวดศีรษะ ปวดท้ายทอย ปวดต้นคอค่ะ สัญญาณที่สอง มีอาการคลื่นไส้อาเจียน ถ้าหากความดันโลหิตสูงเกินกว่าค่าปกตินะคะ ก็อาจจะทำให้เรานะคะ เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนได้ค่ะ สัญญาณที่สาม สามารถเกิดอาการตาพร่ามัวได้ สัญญาณที่สี่ หน้ามืดคล้ายจะเป็นลม และสัญญาณที่ห้า มีอาการชาตามมือตามเท้าค่ะ แล้วปัจจัยใดบ้างที่เสี่ยงให้เกิดเป็นโรคความดันโลหิตสูง เรามาฟังกันค่ะ พันธุกรรม หากคุณนะคะมีพ่อหรือแม่เนี่ยเป็นความดันสูงนะคะ ตัวเราเองเนี่ยก็เสี่ยงเป็นความดันสูงได้เหมือนกันนะคะ และข้อที่สองนะคะก็คืออายุที่มากขึ้นค่ะ ยิ่งอายุมากขึ้นนะคะ ก็ยิ่งเป็นความดันได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่สามผู้ที่มีรูปร่างอ้วน ข้อที่สี่ ไม่ออกกำลังกาย คนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยนะคะ มีสิทธิ์เสี่ยงที่จะเป็นโรคความดันสูงนะคะ ได้มากกว่าคนที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ เพราะฉะนั้นออกกำลังกายนะคะ ห้า คนที่เป็นโรคเบาหวานอยู่แล้ว แน่นอนนะคะว่าโรคเบาหวานเนี่ยมักจะมาคู่กับความดันเสมอ ซึ่งถ้าใครนะคะเป็นโรคเบาหวานนะคะ ที่อาจจะยังไม่มีปัจจัยเสี่ยงเป็นโรคความดันนะคะ ในอนาคตนะคะ ความดันอาจจะถามหาได้ง่ายกว่าคนอื่นค่ะ หก ความเครียด เจ็ด คนที่ชอบรับประทานอาหารเค็ม โดยเฉพาะอาหารที่โซเดียมสูงๆนี่คือตัวดีเลยค่ะ แปด การสูบบุหรี่ เก้า เพศชายจะมีโอกาสเป็นความดันโลหิตได้มากกว่าเพศหญิง สิบ การนอนกรน การที่คุณนอนกรนนะคะ อาจจะมีโรคซ่อนอยู่นะคะ คือโรคทางเดินหายใจอุดกั้นขณะนอนหลับ ซึ่งโรคนี้นะคะ เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงตามมาได้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ นอกจากจะมาแชร์ความรู้เกี่ยวกับโรคความดันโลหิตสูงแล้วนะคะ เก่งนะคะก็ยังมีทริคง่ายๆนะคะ ที่สามารถลดความดันได้ด้วยค่ะ นั่นก็คือ Dash Diet หรือ Dietary Approach to Stop Hypertension Diet หรือแนวทางโภชนาการเพื่อลดความดันโลหิตสูง แล้ว Dash Diet เขาทำยังไงบ้าง ข้อแรกนะคะ เพิ่มการทานถั่ว เมล็ดพืช และธัญพืชไม่ขัดสีให้มากขึ้น ธัญพืชไม่ขัดสีนะคะ จัดเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่มีทั้งไฟเบอร์ วิตามิน และแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายเยอะมากๆเลยนะคะ และการทานถั่วและเมล็ดพืชนะคะ ก็จะยังได้ทั้งโปรตีน ไขมันดี รวมไปถึงแมกนีเซียมนะคะ ที่ช่วยลดความดันโลหิตสูง แต่ต้องระวังให้เลือกทานแบบการอบนะคะ ไม่ใช่การทอด และหลีกเลี่ยงการปรุงรสนะคะ ข้อที่สอง เพิ่มการทานผักผลไม้ให้มากขึ้น นอกจากจะมีใยอาหารสูงแล้วนะคะ ยังมีโพแทสเซียม แมกนีเซียมนะคะ ที่ช่วยในการลดความดันได้ดีด้วย ข้อที่สาม เลือกรับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยแคลเซียมสูง โดยเน้นจากแหล่งธรรมชาตินะคะ เช่น นมไขมันต่ำ โยเกิร์ตไขมันต่ำ เต้าหู้ หรือผักใบเขียวค่ะ ข้อที่สี่ เลือกทานโปรตีนไขมันต่ำ เช่น เนื้อปลา เนื้อไก่ หลีกเลี่ยงการทานเนื้อแดง รวมไปถึงโปรตีนแปรรูป ข้อที่ห้า หลีกเลี่ยงการทานไขมันอิ่มตัว รวมถึงไขมันทรานส์ ให้เน้นการรับประทานไขมันไม่อิ่มตัว เช่น น้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว ข้อหก ลดการทานน้ำตาลหรือของหวาน และสุดท้ายข้อที่เจ็ดสำคัญมากๆนะคะ นั่นก็คือโซเดียมค่ะ ในคนที่มีปัญหาความดันสูงนะคะ ไม่ควรกินโซเดียมเกิน หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน รู้ไหมคะว่าเกลือหนึ่งช้อนชาเนี่ยมีโซเดียมสูงถึง สองพัน มิลลิกรัม และน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ มีโซเดียมถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าอยากลดความดันได้นะคะ ข้อเจ็ดนี่สำคัญมากๆเลยค่ะ คือการลดโซเดียมค่ะ เป็นไงบ้างคะ ความรู้ที่เก่งเอามาให้วันนี้ ทุกคนอย่าลืมนะคะว่าความดันโลหิตไม่ได้สูงมาก ก็อาจจะเป็นภัยเงียบ นอกจากจะทานอาหารที่มีประโยชน์และวัดความดันแล้ว อย่าลืมออกกำลังกายกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน Health Box Podcast ขอบคุณค่ะ